ต้องขอบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุณหภูมิไม่มีผลกับขนาดของรูขุมขนว่าจะใหญ่หรือเล็กและไม่มีการเปลี่ยนแปลงผลอย่างถาวร แต่จริงๆลักษณะที่ให้การใช้น้ำร้อนและน้ำเย็นมาช่วยเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราใช้น้ำร้อนในการล้างหน้าเนี่ยความร้อนหรืออุณหภูมิของน้ำแต่ต้องไม่ใช่เป็นอุณหภูมิที่แบบร้อนจัดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็จะเกิดอันตรายกับผิว แต่เอาประมาณว่าอุ่นๆหน่อยเนี่ยมันจะช่วยละลายไขมันหรือความมันออกจากรูขุมขนได้ดีกว่า ทำให้เหมือนกับว่าพอเราล้างเครื่องสำอางหรือล้างหน้าแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยก็จะออกมาแล้วก็ทำให้หน้าหรือรูขุมขนเนี่ยเกลี้ยงขึ้นกว่าเดิม และคราวนี้พอเราล้างด้วยน้ำเย็นตามเนี่ยเราเชื่ออย่างนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าน้ำเย็นไม่มีผลในการทำให้ตัวรูขุมขนเล็กลง แต่มันอาจจะไปมีผลกับกล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่าอยู่ตรงรากขน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการหดแบบถาวรนะคะ